โอ้เป็นวิดีโออันนี้นะ
ดูก่อนทีหลัง
อืม
อันนี้ ดูนะครับเขาเลี้ยง เรียกว่าอะไรนะ
จิโกง
จิโก่งนะครับมีตลาดรับไม่อั้นครับ ตลาดยังเล็กอยู่ในหมู่บ้านแต่ไม่พอครับ
เออใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ แม่ค้ามารับไปทำอะไรนะทำแจ่วเหรอ
ทำเจลทำ
อ่า
ตามหมู่บ้านนี่แหละ
ยามว่างนะครับรายได้เสริม รายได้เสริมในครัวเรือนครับ นี่ครับในท่อก็มีนะครับในท่อก็มี
ท่อนี่เขาเรียกจิ้งหรีดแมงสดิ้ง
อันนี้จิ้งหรีดแมงสดิ้งนะครับ เลี้ยงในท่อปูน
จิ้งหรีดเล็ก
อาหารก็ง่ายๆนะครับใบตอง
อืม
<laughs> ใบตองมีหัวอาหารเสริมไหม
ใบ มีครับมีผมซื้อเอราวัณหนึ่งเอราวัณห้ามา
เออ เอราวัณหนึ่งเอราห้าห้าครับเป็นหัวอาหาร มาเสริมนิดหน่อยนะครับ
เอราวัณหนึ่งนี่เอราวัณหนึ่งนี่เลขเกิดเอราวัณห้านี่หลังจากหนึ่งเดือนก็เอาอาหารเอราวัณห้าให้กิน
นี่ครับ ผู้เลี้ยง
พี่การอยู่บ้านเลี้ยงเล่น
เขาคนดีๆนะครับแล้วก็เครียดเรื่องเศรษฐกิจนะครับก็เลยเส้นเลือดตีบ
ครับ
แล้วก็เดินไม่ได้นะครับเป็นอัมพฤกษ์อยู่กี่เดือนวะตอนนั้น
ครับ เป็นตั้งแต่ปีหกศูนย์
หกศูนย์
ครับ
มาเริ่มเดินได้ตอนไหน
เริ่มเดินได้ปีหกหนึ่งหกสองมานี่แหละ
อ่าครับ
แล้วก็พยุงร่างกายพอช่วยเหลือตัวเองได้ก็
เขาอ่าเนี่ยครับเขาช่วยเหลือตัวเองได้เขาพยุงร่างกายนะครับชีวิตเขาเขาสู้ครับเขาสู้
เลี้ยง ก็เลยเลี้ยง
ตอนนี้ก็ยังไม่แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ขาอ่อนขาไม่มีแรง
ขาอ่อนครับ ขาอ่อนก็เลย
อ่อนแรง
นี่ครับยามว่างไม่ต้องไป ลุยงานหนัก ก็ได้ขายเดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เดือนหนึ่ง มันได้คอกละสามพัน สี่พันนี่แหละ
คอกคอกอย่างนี้ที่เห็นนะครับ
หักหัวอาหารก็
เขาได้ขายได้ประมาณ สี่พัน บาทนะครับหักหัวอาหารประมาณเท่าไหร่
ได้ได้หกพันกว่านะเนี่ย
สองบ่อ
บ่อเดียวเนี่ยครับ
อ๋อบ่อนี้ครับเพิ่งขายไปนะครับ หกพัน กว่าได้ หกพัน กว่าหักค่าอาหารก็ประมาณ
พันกว่า
พันกว่าบาท
แล้วก็หาผักหาหญ้าให้มันกินด้วย
อ่าครับอันนี้อันนี้จับขายหมดแล้วนะครับบ่อนี้กำลังรอจับขายนะครับ อันนี้ เขาบอกว่าลูกค้าต้องการให้เป็นแม่ไข่นะครับ
ให้ไข่แน่นๆ
ให้เป็นไข่ไม่ได้นั่นท้องเขาจะได้ราคาเพิ่มนะครับเพราะว่าลูกค้าสั่งมา ครับ กี่เดือนจับขาย
สองเดือนกับสิบห้าวันก็
สองเดือนสิบห้าวันจับขายนะครับ
หรือสิบวันก็เริ่มขายได้แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นเขามีสองบ่อใหญ่นะครับบ่อหนึ่งหกพันถ้ากับเดือนหนึ่งเขาจะได้หกพันกว่าบาทนะครับ
แล้วก็
แล้วก็มีตัวเสริมตัวนี้อีกนะครับ
สำรองพอดีรุ่นนี้ออกก็เอารุ่นนี้ไปใส่
อ่าครับ
เราเราเรา ทำสำรอง
เนี่ยเขาเตรียมกันเนี่ยลูกเต็มเลยนะครับเดี๋ยวชี้ดูเนี่ยไข่แล้วนะครับลูกฟักเต็มเลยนะครับ
เต็มแผงนะครับ
บ่อนี้คิดว่าขายกี่ตังเนี่ยถ้าถ้าโตเต็มที่ได้ขาย
ก็เท่ากัน เพราะว่ามัน ผมสั่งไข่มาสองขันสามขันนี่แหละ
ไม่แล้วตัวมันจะจะเดินเต็มเท่านั้นเหรอ
ครับผม
โอ้โหท่อหนึ่งเนี่ย
โอ้ น้าเผือกมาดูดิมันไม่ใช่เล็กๆนะสิเนี่ยดำๆนี่ใช่หมดแน่เนี่ยนู่นน่ะ เนี่ยมัน
เนี่ยครับเขาบอกใช่หมดเลยนะครับ
เออ เนี่ยดำๆอยู่ติดท่อ
เนี่ยครับ
มันตัวเล็กอยู่อยู่ตามแผงไข่เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนี่เนี่ย
เพราะฉะนั้น
มันใหญ่
ถ้าท่านได้มาจังหวัดเลย เดินเที่ยวที่ถนนคนเดินนะครับ อำเภอเชียงคาน กินจิ้งหรีดหรือสดิ้งทอดก็ของจากที่นี่ออกไปครับ <laughs> เห็นไหมครับคนสู้ชีวิต
ครับ ไอ ตอน สามโมงผมก็ไปเอา ใบตองมาให้มัน
อืม
เขาว่าถ้ามันเริ่มติดปีกแล้วมันจะไม่กินอาหารเท่าไหร่มันจะกินผัก
อืม
ผมก็เลย
แสดงว่ามังสวิรัติ
ครับผมก็เลยต้องเน้น
<laughs>
แล้วมันก็อ้วนขึ้นเลยนะเพื่อน
ครับผม
ตัวอ้วนขึ้น
เกษตรกร ไม่ท้อนะครับคนสู้ชีวิต
ก่อนผมเลี้ยงตั๊กแตนแต่เขาไม่นิยมกินเท่าไหร่คนเมืองเลยเขา
<laughs> ดูนะครับ